สวัสดีครับ จากคำถามข้อแรกนะครับคำถามข้อแรกคือสรุปว่ามีเทคนิคอะไรบ้างที่ช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ข้อแรกนะครับ การขยับร่างกายช่วยให้สมองจดจำได้ดีครับ ข้อสองคือ เอาพุตของสมองเนี่ย คือการวาด การพูด แล้วก็การเขียนออกไปครับ ซึ่งสมองเราจะพัฒนาได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ซ้ำๆกัน ข้อสามนะครับ ทดลองทำสิ่งใหม่ๆครับ สมองจะค่อยๆปรับความรู้เก่ากับความรู้ใหม่ให้เข้ากันนะครับ มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ข้อสี่ครับ หลอกสมองครับว่า เราจะทำงานเนี้ยแค่หนึ่งชั่วโมงครับ สมองจะรีบทำครับ รีบทำงาน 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 พอมันครบหนึ่งชั่วโมง มันก็จะได้พักครับ มันก็จะทำงานเต็มที่ของมันเลยครับ ข้อห้าครับ สมองจำอะไรได้น้อยมาก ฉะนั้นเราต้องหลอกสมองเหมือนตามข้อสี่ครับ ก็คือ มุ่งมั่นทำให้เสร็จภายในเวลาสั้นๆนะครับ ข้อหกคือ เราใช้ข้อดีของสมองคือเขาเขาจะรีบทำงาน รีบทำงานให้เสร็จใช่ไหมครับ ถ้าเราเก็บก็ค่อยเก็บสิ่งที่เล็กๆน้อยๆต่อเนื่องสม่ำเสมอครับ มันจะกลายเป็นสิ่งใหญ่ในอนาคต ผมลองคำนวณดูจากคำถามข้อสองคำถามข้อสองเขาถามว่า เทคนิคไหนเหมาะกับผมที่สุดนะครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องข้อสามครับ คือการลงทุนทำสิ่งใหม่ๆ พอเราทำสิ่งใหม่ๆ เราจะเอาความรู้เก่าผสมกับความรู้ใหม่ เราจะเกิดการพัฒนาตลอดครับ นี่แหละครับก็คือสิ่งที่ผมเหมาะสมที่สุด ขอบคุณครับ ครับ